ในวันที่เธอเดินเข้ามาในที่ทำงานร่างกายของเธอดูเหนื่อยล้าน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นทำให้การเดินของเธอไม่คล่องแคล่วเหมือนเมื่อก่อนข้อเท็จจริงที่เธอเป็นหญิงสาววัยรุ่นที่ท้องก่อนแต่งงานทำให้เธอถูกมองในแง่ลบจากเพื่อนร่วมงานบางคนหัวเราะคิกคักเมื่อเห็นเธอเดินผ่านไปบางคนก็พูดถึงเธอเบาๆในห้องน้ำหญิงหรือแม้แต่ในห้องพักคนงานหลายคนต่างตั้งคำถามว่าทำไมไม่รอให้แต่งงานก่อน หรือลูกเขาจะมีกลิ่นอายของความผิดปกติไหม แต่เธอไม่เคยปฏิเสธเสียงเหล่านั้นเธอแค่ทนเงียบ และหันกลับไปทำงานต่อบางครั้งเธอ ก็อดน้ำตาไม่ได้เมื่ออยู่คนเดียวในห้องเก็บของหรือห้องส้วมท่ามกลางความเงียบสงัดเธอได้แต่หวังว่าอนาคตจะสอนให้เธอแข็งแกร่งขึ้น ในช่วงนี้เพื่อนร่วมงานที่แอบหัวเราะเยาะเธอ ก็ยังคงไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพ่อของเด็กในท้องของเธอเลย พวกเขามองว่าเธอเป็นเพียงเด็กสาวคนหนึ่งที่ท้องก่อนแต่งงาน แต่พวกเขากลับไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วพ่อของเด็กคนนั้นคือใคร หลายสัปดาห์ผ่านไปจนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อเธอกลับมาที่ทำงานหลังจากการพักผ่อนจากอาการคลอดบุตรพวกเขาเริ่มจะเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเธอ ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นการกระทำที่มักจะเคยกลัวกลับกลายเป็นการแสดงออกที่แข็งแกร่ง และมั่นคง แต่พวกเขายังไม่เข้าใจเหตุผลที่ทำให้เธอเปลี่ยนไป วันหนึ่งที่มีการประชุมใหญ่ของทีมทุกคนในห้องนั่งเงียบเมื่อท่านผู้อำนวยการประกาศชื่อท่านหญิงทิติมา เพื่อให้เธอขึ้นมาเป็นผู้พูดแทนคำพูดแรกที่เธอพูดทำให้บรรยากาศทั้งห้องอึดอัดทันที ผมคิดว่า ทุกคนคงเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมแล้ว เสียงหัวเราะจากบางคนในห้องเริ่มเบาลงแล้ว ก็เงียบไปเมื่อเห็นท่านผู้อำนวยการ และหัวหน้าแผนกอื่นๆ พยักหน้าให้เธอพูดต่อ คุณคงคิดว่าผมเป็นแค่เด็กสาวคนหนึ่งที่ท้องก่อนแต่งงาน แต่ผมจะบอกให้รู้ว่าพ่อของลูกในท้องผมคือใครครับ เธอหยุดสักพักราวกับจะให้อารมณ์เต็มที่ ทุกคนมองหน้ากันด้วยความสับสนไม่มีใครคาดคิดว่า จะได้ยินคำตอบที่ตามมา พ่อของลูกผมคือคุณพัฒพร ค่ะ การเปิดเผยครั้งนี้ทำให้ทุกคนในห้องต้องอ้าปากค้างสายตาของพวกเขาต่างจับจ้องไปที่ภัทรพรที่นั่งอยู่ด้านหลังพวกเขาคิดไม่ถึงว่า เจ้านายผู้สูงวัยที่สุดในห้องนี้ จะเป็นพ่อของเด็กในท้องของหญิงสาวที่พวกเขามักจะล้อเลียน ภัทรพรเงียบไปชั่วขณะก่อนที่จะยิ้มบางๆให้กับทุกคนราวกับว่า เขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการไม่ตัดสินใครจากเพียงแค่สิ่งที่เห็นภายนอก เสียงกระซิบดังขึ้นจากมุมต่างๆ ของห้องบางคนเริ่มพูดถึงความเป็นไปได้บางคนเริ่มรู้สึกละอายใจ และบางคนก็เริ่มคาดเดาถึงเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แต่คำถามที่ยังคงค้างคาในหัวทุกคนคือ พ่อของเด็กที่ท้องนั้นจะมีบทบาทอย่างไรต่อชีวิตของหญิงสาวคนนี้ และเขาจะทำอย่างไรเมื่อเธอกำลังต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงคอรั้งใหญ่ในชีวิต เสียงกระซิบในห้องเริ่มเบาลงเมื่อทุกคนยังคงมองงอไปที่ภัทรพรและหญิงสาวคนนี้ภัทรพรลุกขึ้นจากที่นั่ง และก้าวไปข้างหน้าเขาหยุดอยู่ข้างๆหญิงสาวที่ท้องก่อนแต่งงาน และยิ้มให้ทุกคนอย่างมั่นใจ ทุกคนคงคิดว่าเราอาจจะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ เขาพูดเสียงเบาแต่ชัดเจนการพูดของเขาทำให้บรรยากาศในห้องค่อยๆ กลับสู่ความเงียบสงัด ภัทรพรหันไปมองหญิงสาวข้างๆเขา และพูดต่อสิ่งที่ทุกคนไม่รู้คือผม และเธอมีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เริ่มต้นจากการมองหาความสะดวกสบายหรืออะไรแบบนั้น เราทั้งคู่ต่างต้องการที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง แต่บางครั้งชีวิตก็ไม่ได้เดินตามแผนที่เราวางไว้ เขาหยุดอีกครั้งก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง เราไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวจากการตัดสินของใครทั้งนั้น สายตาของเพื่อนร่วมงานหลายคนเริ่มเอนเอียงไปที่ภัทรพรบางคนพยายามมองเขาในแง่ดีขณะที่บางคนก็ยังรู้สึกตกใจ และไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดานี้ทำให้พวกเขาสับสน และเริ่มคิดถึงสิ่งที่พวกเขาเคยพูดถึงหญิงสาวคนนั้นก่อนหน้านี้ หญิงสาวคนนี้ยิ้มให้กับภัทรพรก่อนจะหันไปสบตากับทุกคนในห้องเราทุกคนต่างก็มีเรื่องราวของตัวเองการตัดสินคนอื่นจากแค่สิ่งที่เห็น หรือจากสิ่งที่เราได้ยินไม่ได้ช่วยให้เราเข้าใจใครได้ดีขึ้นเลย เธอพูดด้วยเสียงที่ไม่หวั่นไหวสะท้อนถึงความแข็งแกร่งในตัวเองที่เติบโตขึ้นจากการต้องเผชิญกับคำวิจารณ์ และการถูกดูถูกมาตลอด คำพูดของเธอทำให้หลายคนในห้องเริ่มหยุดคิดบางคนรู้สึกถึงความผิดพลาดในสิ่งที่เคยพูดถึงเธอบางคนก็เริ่มรู้สึกละอายใจที่เคยตัดสินเธอ โดยไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด ภัทรพรหันไปมองหญิงสาวข้างๆเขา และในที่สุดเขาก็พูดขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งที่เราทำวันนี้ ไม่ได้เป็นแค่การแสดงออกถึงความจริง แต่ยังเป็นการแสดงถึงความกล้าหาญที่จะยืนหยัด และรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เขาหันกลับไปมองทุกคนในห้องด้วยสายตาที่จริงจัง เราไม่มีอะไรจะต้องอายเรามีความรักความรับผิดชอบ และเราจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆทางที่ชีวิตจะพาเราไป บรรยากาศในห้องเริ่มเปลี่ยนไปจากที่เคยเป็นห้องที่เต็มไปด้วยการหัวเราะ และการวิพากษ์วิจารณ์กลับกลาย เป็นห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ และการพิจารณาตัวเองทุกคนเริ่มรับรู้ถึงความหมายที่ลึกซึ้งในคำพูดของภัทรพรและหญิงสาวคนนี้ ในที่สุดการประชุมก็จบลงทุกคนกลับไปทำงานของตัวเอง แต่มีบางคนที่ยังคงคิดถึงสิ่งที่ได้ยินพวกเขาตระหนักว่าการตัดสินใครจากภายนอกนั้นไม่ใช่เรื่องที่สมควรทำ และว่าบางครั้งคนที่ดูเหมือนจะอ่อนแอที่สุดอาจมีความแข็งแกร่ง ภายในที่ไม่เคยแสดงออกมาให้ใครเห็นมาก่อน หญิงสาวคนนี้ไม่ได้แค่ท้องก่อนแต่งงานเธอได้แสดงให้ทุกคนเห็นว่าความรัก
แต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความสงบเธอไม่ได้รู้สึกแปลกแยกอีกต่อไป
และไม่มีใครสามารถ
ในที่สุดเธอก็รู้สึกว่าเธอเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่ตามคำพูดของคนอื่นที่เธอต้องปฏิบัติตาม
และ
ภัทรพรมองเธอด้วยความภาคภูมิใจในตัวเธอแม้ว่า
เธอภัทร
เขาจะเป็นคนที่มีอำนาจและสถานะสูงในที่ทำงานแต่เขากลับรู้สึกว่าเธอ
รู้สึกเหมือนโลก
เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งอย่างไม่คาดคิดความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากการคาดหวัง
กลาย
หรือความสะดวกสบาย
ทุกคนที่เคย
แต่เกิดจากการยอมรับในสิ่งที่มันเป็นการเข้าใจ
ตอนนี้คงต้อง
และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน
ที่พวกเขาเคย
ในขณะที่วันนั้นดำเนินไปพนักงานทุกคนเริ่มหันมามองหญิงสาวในมุมใหม่พวกเขาเริ่มเห็นเธอในแง่ดีขึ้นหลายคนเดินเข้ามาทักทายเธออย่างสุภาพ และพูดถึงความกล้าหาญที่เธอแสดงออกในที่ประชุมบางคนที่เคยล้อเลียนเธอก่อนหน้านี้ก็เริ่มขอโทษและพูดคุยกับเธออย่างจริงใจหญิงสาวยิ้มรับคำขอโทษเหล่านั้นแต่ในใจเธอก็ไม่ได้โกรธเคืองหรือเก็บคำพูดเหล่านั้นไว้กับตัวเธอรู้ดีว่าในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบทุกคนต่างมีเรื่องราวของตัวเอง และเธอก็แค่เป็นคนหนึ่งที่กำลังเดินตามเส้นทางของตัวเอง ในเวลาต่อมาภัทรพรเริ่มเห็นว่าหญิงสาวคนนี้ไม่ได้เพียงแค่แสดงออกถึงความกล้าหาญในที่ทำงาน แต่เธอยังมีความสามารถที่ไม่ธรรมดาในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตสิ่งที่เขาคิดว่า เป็นแค่ความสัมพันธ์ชั่วคราวกลับกลายเป็นการสนับสนุนที่ยั่งยืนและมีความหมายอย่างลึกซึ้งวันเวลาผ่านไปหญิงสาวตั้งใจทำงานหนักและพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านขณะเดียวกันภัทรพรก็เริ่มเห็นว่าเธอไม่เพียงแต่เป็นแม่คนที่มีความรับผิดชอบแต่ยังเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ และมีอำนาจในการตัดสินใจในชีวิตของตัวเองพวกเขายังคงเดินเคียงข้างกันในโลกที่เต็มไปด้วยการตัดสิน และคำวิจารณ์จากคนอื่น แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนอื่นคือการที่พวกเขาไม่เคยหยุดเชื่อในความรักและความรับผิดชอบที่พวกเขามีให้แก่กันความเชื่อในตัวเองและการยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อทำให้ทั้งสองคนเข้มแข็งขึ้นทุกวันและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเขารู้ว่า ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวหากยังคงเดินหน้าไปในทางที่ถูกต้องวันหนึ่งในช่วงบ่ายที่อากาศร้อนอบอ้าวหญิงสาวนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเธอพิจารณาเอกสารที่ต้องส่งให้เสร็จตามกำหนดเวลาทุกคนในที่ทำงานกลับไปทำงานของตัวเองหลังจากเหตุการณ์ในห้องประชุม แต่สำหรับเธอแล้วทุกอย่างเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่เธอ ไม่ได้มองกลับไปยังสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแต่กลับตั้งใจมุ่งไปข้างหน้า และเธอก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกต่อไปภัทรพรเดินเข้ามาหาเธอที่โต๊ะทำงานด้วยท่าทางที่เป็นมิตรเขาหยุดยืนข้างๆ และกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน วันนี้คุณทำได้ดีมากผมภูมิใจในตัวคุณจริงๆหญิงสาวยิ้มให้เขาแม้เธอจะไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมของตัวเองแต่ในใจของเธอรู้สึกอบอุ่นและภูมิใจในตัวเองมากขึ้นทุกวันการที่เธอสามารถยืนหยัดได้ท่ามกลางคำวิจารณ์ และความยากลำบากทำให้เธอรู้สึกเข้มแข็ง และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับโลกภายนอกอย่างมั่นใจขอบคุณค่ะฉันแค่ทำในสิ่งที่คิดว่าถูกต้อง เธอตอบกลับพร้อมยิ้มให้เขาภัทรพรมองเธออย่างเข้าใจเขารู้ว่าเธอไม่ได้ทำเพื่อความยอมรับจากคนอื่น แต่ทำเพื่อความสงบในใจของตัวเอง เพื่อครอบครัวที่เธอสร้างขึ้นมา และเพื่ออนาคตที่เธอต้องการให้มันเป็น หลายเดือนผ่านไปเรื่องราวของหญิงสาว และภัทรพรเริ่มเป็นที่รู้จักในที่ทำงานมากขึ้นพวกเขาสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งทั้งในที่ทำงาน และนอกงานทุกคนเริ่มเห็นถึงความจริงจัง และความตั้งใจในการทำงานของพวกเขาบางครั้งพวกเขาก็ทำงานร่วมกันในโปรเจกต์สำคัญ และบางครั้งก็ช่วยเหลือกันในเรื่องส่วนตัว หญิงสาวเริ่มกลายเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในที่ทำงานทุกคนเริ่มขอคำแนะนำจากเธอในหลายๆ เรื่องทั้งในด้านการทำงาน และชีวิตส่วนตัวเธอ ไม่ได้เป็นเพียงแค่แม่คนที่ท้องก่อนแต่งงานอีกต่อไปแต่กลายเป็นหญิงสาวที่เต็มไปด้วยความสามารถและความฉลาดเฉลียว ภัทรพรเองก็เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาเขารู้สึกถึงการเติบโตในตัวเองเหมือนกันความสัมพันธ์กับหญิงสาวทำให้เขาเห็นคุณค่าของการมีคนที่สามารถเข้าใจ และสนับสนุนเขาได้ในทุกสถานการณ์เขาเริ่มมองโลกในมุมที่กว้างขึ้น และรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่สามารถหยุดพวกเขาจากการทำสิ่งที่ต้องการได้ ในที่สุดทั้งสองคนตัดสินใจที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันไม่ใช่แค่ในที่ทำงานแต่ในชีวิตส่วนตัวด้วยพวกเขาตั้งใจจะสร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ และจะร่วมมือกันเพื่อทำให้ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นในทุกๆ ด้านความรัก และการสนับสนุนที่พวกเขามีให้กันทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่มีอุปสรรคใดที่จะทำให้พวกเขาหยุดเดินไป ข้างหน้าได้ ชีวิตของพวกเขาจึงเดินต่อไปในทางที่ไม่เคยหยุดนิ่งทั้งในแง่ของการงานและความสัมพันธ์ โดยที่ไม่ต้องแคร์คำพูดของใครอีกต่อไป เพราะพวกเขารู้ดีว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้รับการยอมรับจากคนอื่น แต่มาจากการรู้จัก และยอมรับตัวเองชีวิตของพวกเขาค่อยๆ ผ่านไปอย่างสงบ และมีความสุขแม้ว่าบางครั้งยังคงมีเสียงวิจารณ์จากคนบางกลุ่มแต่ ทั้งหญิงสาวและภัทรพรรู้ดีว่าเสียงเหล่านั้น ไม่สามารถทำให้พวกเขาหยุดเดินไปข้างหน้าได้พวกเขาเริ่มใช้ชีวิตร่วมกันในแบบที่ต้องการไม่ต้องพยายามพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น ทุกวันมีแต่การเติบโตและเรียนรู้จากกันและกัน หญิงสาวเริ่มวางแผนอนาคต ที่เธอเคยฝันถึงการเป็นแม่คนที่มีความมั่นคงในชีวิต และสามารถดูแลลูกได้อย่างดีที่สุด ในขณะที่ภัทรพรก็รู้สึกว่าการมีครอบครัวเป็นเรื่องที่เขาไม่เคยคาดคิดว่า จะเกิดขึ้นในชีวิต แต่เมื่อมันเกิดขึ้นเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากที่สุด วันหนึ่งในช่วงเย็นหลังจากทำงานเสร็จทั้งสองคนเดินออกจากที่ทำงานด้วยกันภัทรพรถือกระเป๋าของหญิงสาวด้วยมือหนึ่ง และอีกมือหนึ่งจับมือเธอไว้แน่นเสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงบของท้องถนนไม่มีคำพูดใดที่ต้องบอกกันมากมายพวกเขาแค่รู้ว่าในโลกนี้พวกเขามีกันและกัน และนั่นก็เพียงพอแล้ว ในที่สุดทั้งคู่ตัดสินใจสร้างบ้านเล็กๆ ในที่ที่พวกเขาจะสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างสงบ และเต็มไปด้วยความสุขพวกเขาทั้งสองตกลงที่จะเป็นพ่อแม่ที่ดีให้แก่ลูก และจะไม่ยอมให้เหตุการณ์ในอดีตที่เจ็บปวดมาทำให้ชีวิตพวกเขาแตกแยกจากกัน ครอบครัวของพวกเขาเริ่มเติบโตขึ้นจากความรักที่บริสุทธิ์ และความเข้าใจที่มีให้กันหญิงสาวรู้สึกว่า เธอได้กลับไปยืนอยู่ในจุดที่มั่นคงที่สุดในชีวิต และทุกอย่างที่เธอเคยเผชิญมาตั้งแต่เริ่มต้นก็เป็นแค่บทเรียนที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น ภัทรพรยืนข้างเธอเสมอในทุกๆก้าวที่เดินไปข้างหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเขารู้ดีว่าพวกเขาสามารถเผชิญหน้ากับมันได้ด้วยความรัก และความเข้าใจที่ลึกซึ้งระหว่างกันทุกอุปสรรคที่เคยขวางทางพวกเขากลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่พวกเขาร่วมกันสร้างขึ้น และไม่มีอะไรที่จะสามารถทำลายความสัมพันธ์ของพวกเขาได้ ชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวังใหม่ และความมั่นคงที่ได้สร้างขึ้นจากการรักและการยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อวันหนึ่งในฤดูร้อนเมื่อท้องฟ้าใส และลมเย็นๆพัดผ่านพวกเขานั่งในสวนหน้าบ้านหลังเล็กๆที่เพิ่งสร้างเสร็จรอยยิ้มของทั้งคู่ยังคงสดใสเหมือนเดิมไม่ว่า จะผ่านไปกี่ปีพวกเขาก็ยังคงใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการไม่ต้องกังวลกับสายตาของคนอื่นหรือการวิจารณ์จากผู้ที่ไม่เข้าใจความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตขึ้นทุกวันรักที่แท้จริงไม่ใช่แค่คำพูดหรือการกระทำ แต่คือการอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลาของชีวิตลูกน้อยในท้องของหญิงสาวเติบโตขึ้นทุกวันเมื่อเขาหรือเธอเกิดมาพวกเขาทั้งสองคน ก็จะได้เรียนรู้บทเรียนใหม่ในฐานะพ่อแม่การดูแลลูกคือการเดินทางอีกเส้นทางที่พวกเขาตั้งใจจะไปด้วยกันแม้ว่า จะมีความท้าทายรออยู่ข้างหน้า แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญมันด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไข หญิงสาวมองไปยังภัทรพรที่นั่งข้างๆเขากำลังมองดูลูกแมวที่พวกเขาเลี้ยงไว้วิ่งเล่นอยู่ในสนามหญ้าขณะที่หญิงสาวสัมผัสท้องที่มีลูกน้อยภายในมันเป็นการเตือนให้เธอรู้ว่าชีวิตกำลังเริ่มต้นอีกครั้งไม่ใช่แค่สำหรับตัวเธอเองแต่สำหรับคนที่เธอรักและทุกคนที่เธอจะดูแลคุณคิดว่าเขาจะเป็นยังไงนะ หญิงสาวถามภัทรพรด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ภัทรพรยิ้มแล้วก้มลงมองท้องของเธอ ไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรผมรู้ว่า เขาจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักเราจะทำให้แน่ใจว่าเขาจะเติบโตขึ้นเป็นคนดีหญิงสาวพยักหน้าความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วทั้งหัวใจของเธอการมีภัทรพรอยู่ข้างๆเธอ ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ทุกคำพูดของเขาทำให้เธอมั่นใจในอนาคตที่กำลังจะมาถึงความเชื่อมั่นในตัวเขา และความรักที่เขามอบให้ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่เคยอยู่คนเดียวเลยทั้งคู่เงียบไปชั่วขณะชื่นชมความสงบของช่วงเวลานี้พวกเขารู้ดีว่าโลกภายนอกยังคงหมุนไปอย่างรวดเร็วแต่ในพื้นที่เล็กๆนี้ที่พวกเขาสร้างขึ้นทุกอย่างเต็มไปด้วยความรักและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในที่สุดเมื่อพระอาทิตย์ตกดินพวกเขาก็ยืนขึ้น และเดินเข้าไปในบ้านด้วยกันท่ามกลางความเงียบสงบของค่ำคืนทั้งคู่รู้ว่า เส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่ายแต่ด้วยความรักและความมุ่งมั่นที่พวกเขามีให้กันไม่มีอะไรที่พวกเขาจะไม่สามารถเอาชนะได้ทั้งชีวิตนี้ จะเป็นการเดินทางที่พวกเขาจะร่วมกันฝ่าฟันไปจนถึงที่สุดชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบกลับเต็มไปด้วยความหมายและความงดงามเมื่อมีคนที่เข้าใจและยืนเคียงข้างกันความรักในรูปแบบนี้ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร แต่เป็นการใช้ชีวิตที่แท้จริงที่สุดที่ทั้งสองคนเคยต้องการเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วพวกเขายังคงใช้ชีวิตด้วยกันอย่างเรียบง่าย และมีความสุขลูกน้อยของพอวกเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วท่ามกลางความรักและความเอาใจใส่จากทั้งสองคนทุกวันเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากการเป็นพ่อแม่ภัทรพรมักจะยิ้มให้กับลูกเมื่อเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในตัวลูกที่ดูเหมือนจะเติบโตเร็วขึ้นทุกวัน หญิงสาวรู้สึกว่าเธอไม่ได้แค่เป็นแม่แต่เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สามารถรับมือกับทุกสิ่งที่ชีวิตมอบให้ได้ภัทรพรเองก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเขาเช่นกันการมีครอบครัวทำให้เขาเข้าใจถึงความหมายที่ลึกซึ้งของคำว่าการรับผิดชอบและความรักที่ไม่มีเงื่อนไขสิ่งที่พวกเขามีกันนั้นไม่ใช่แค่ความรักแบบธรรมดา แต่เป็นความรักที่มีการสนับสนุนซึ่งกันและกันในทุกๆวัน บางครั้งในช่วงเย็นทั้งสองคนจะนั่งที่ระเบียงบ้านมองดูพระอาทิตย์ตกดินไปพร้อมกันเสียงหัวเราะของลูกน้อยที่กำลังเล่นกับสุนัขในสนามหญ้าเติมเต็มบรรยากาศให้อบอุ่นยิ่งขึ้นหญิงสาวเหลือบมองภัทรพร และถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คุณเคยคิดไหมว่าเราจะมีชีวิตแบบนี้ได้ภัทรพรยิ้มและส่ายหัว ไม่เคยคิดเลยครับแต่ตอนนี้มันกลายเป็นสิ่งที่ผมรักมากที่สุดในชีวิตทุกๆวันมันมีค่าทุกๆช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันทั้งสองเงียบลงและมองไปที่ท้องฟ้าสีทองที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูหวานท่ามกลางความเงียบสงบนี้พวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากมายเพราะในใจทั้งสองคนต่างรู้ดีว่าชีวิตที่พวกเขาสร้างขึ้นร่วมกันนั้นมีค่ามากแค่ไหนความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้สิ่งที่ต้องการทั้งหมดแต่เป็นการมีคนที่รักและเข้าใจอยู่เคียงข้าง ในตอนกลางคืนเมื่อทุกคนเข้านอนหญิงสาวนอนอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยแสงจันทร์สาดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่างเธอคิดถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นความเจ็บปวดในอดีตที่เคยตามหลอกหลอนเธอได้ถูกแทนที่ด้วยความรักที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นเธอรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง และในเส้นทางที่เธอเลือกเดินเธอหลับตาลงและคิดถึงอนาคตที่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเธอจะยังคงเดินไปข้างหน้าเคียงข้างภัทรพร และลูกของพวกเขาความรักของพวกเขาคือสิ่งที่ทำให้ทุกวันเป็นวันที่มีความหมาย และทุกย่างก้าวที่พวกเขาเดินไปในโลกนี้ จะไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปเช้าวันถัดมาแสงแดดอ่อนๆสาดผ่านม่านบางสีขาวหญิงสาวลืมตาขึ้นอย่างช้าๆเสียงลูกน้อยหัวเราะเบาๆดังมาจากอีกฝั่งของห้องเธอยิ้มก่อนจะลุกจากเตียงเดินไปอุ้มลูกที่กำลังยืนเกาะเปลไม้เล็กๆด้วยดวงตากลมใสที่จ้องมองแม่อย่างไร้เดียงสาภัทรพรเดินเข้ามาพอดีเขาถือถ้วยกาแฟในมือ และยื่นให้เธอเช้านี้อากาศดีจังนะเขากล่าวพร้อมจูบหน้าผากของเธอเบาๆแล้วหันไปอุ้มลูกจากอ้อมแขนเธอหญิงสาวรับถ้วยกาแฟมาและพยักหน้าเบาๆพลางจ้องมองภาพตรงหน้า ผู้ชายที่เคยเป็นเจ้านายวันนี้กลายมาเป็นคู่ชีวิตที่อบอุ่น และเด็กน้อยในอ้อมแขนเขาคือผลลัพธ์ของความรักที่ต้องฝ่าฟันหลายสิ่งหลายอย่างกว่าจะมายืนตรงนี้ได้ชีวิตในที่ทำงานยังคงดำเนินต่อไปแต่บรรยากาศเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เพื่อนร่วมงานหลายคนเริ่มให้ความเคารพ และเปิดใจมากขึ้นพวกเขาเห็นถึงความตั้งใจจริงไม่ใช่แค่ในหน้าที่การงาน แต่ในบทบาทของการเป็นพ่อแม่การพูดคุยลับหลังที่เคยเต็มไปด้วยคำตัดสินใจกลายเป็นความชื่นชม โดยไม่ทันรู้ตัว มีวันหนึ่งหัวหน้าฝ่ายบุคคลเดินเข้ามาหาเธอหลังเลิกงาน และพูดว่า ตอนแรกฉันไม่เข้าใจเธอเลยนะ แต่ตอนนี้ฉันอยากขอบคุณที่ทำให้เราเห็นความหมายของคำว่าความอดทนความรักและศักดิ์ศรีของผู้หญิง หญิงสาวยิ้มอย่างสงบเธอไม่ตอบอะไรเพียงแต่พยักหน้าเล็กน้อยในใจเธอรู้ดีว่า คำพูดเหล่านั้นไม่ใช่แค่สำหรับเธอคนเดียว แต่มันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในใจของคนรอบข้างด้วย ภัทรพรเริ่มมีโอกาสรับโปรเจกต์ใหญ่มากขึ้น และเขาก็ไม่ลืมที่จะดึงเธอเข้าร่วมด้วยในฐานะที่ปรึกษาหลักไม่ใช่เพียงเพราะเธอคือแม่ของลูกเขา แต่เพราะเขาเห็นในศักยภาพ และความเฉียบแหลมที่เธอมีมาแต่ต้น คืนหนึ่งขณะนั่งดูดาวบนดาดฟ้าบ้านเธอเอนหัวลงบนไหล่ของเขาพร้อมกล่าวเสียงเบา เราเคยคิดว่าท้องก่อนแต่งคือเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตแต่ตอนนี้ ฉันกลับคิดว่ามันคือของขวัญที่เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล ภัทรพรยิ้มและกอดเธอแน่นขึ้นใช่ เพราะมันทำให้เราได้เจอกันในมุมที่แท้จริงที่สุดไม่ใช่แค่ในฐานะ เพื่อนร่วมงานแต่ในฐานะคนที่เดินเคียงข้างกันในทุกช่วงเวลา เงียบงันนั้นช่างสงบแสงดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้าทั้งสองนั่งอยู่อย่างนั้น ไม่มีคำพูดใดเพิ่มเติม แต่หัวใจของพวกเขาเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน และในโลกที่เคยเต็มไปด้วยคำพิพากษาวันนี้ ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการได้ใช้ชีวิตร่วมกันในความเข้าใจความรัก และความซื่อตรงต่อกันอย่างแท้จริงในเช้าวันใหม่กลิ่นหอมของขนมปังอบสดลอยคลุ้งไปทั่วบ้านภัทรพระอยู่ในครัวสวมผ้ากันเปื้อนที่ลูกน้อยเลือกให้เมื่อสัปดาห์ก่อนมันเป็นผ้ากันเปื้อนสีเหลืองสดที่มีลายหมีการ์ตูนเล็กๆดูตลก แต่เต็มไปด้วยความหมายหญิงสาวยืนพิงขอบประตูมองภาพตรงหน้าแล้ว อมยิ้มอย่างเงียบๆลูกน้อยวิ่งเข้ามากอดขาเธอเสียงหัวเราะสดใสของเด็กเล็กก็เติมเต็มบ้านหลังเล็กนี้ ให้มีชีวิตชีวายิ่งกว่าที่เคยเธอก้มลงอุ้มลูกขึ้นมาแล้วพาเดินไปนั่งที่โต๊ะอาหารภัทรพรหันมาเสิร์ฟอาหารเช้าให้ทั้งคู่พร้อมจูบที่หน้าผากของลูก และยิ้มให้ภรรยาของเขาอย่างอ่อนโยน วันนี้มีประชุมกับคณะกรรมการใช่ไหม เธอถามขณะหั่นขนมปังแบ่งให้ลูก ใช่ครับแต่ไม่กังวลเท่าไรพอรู้ว่า กลับมาจะได้เจอพวกเธอผมก็รู้สึกสบายใจ เขาตอบพร้อมยิ้ม ภรรยาหัวเราะเบาๆ พูดแบบนี้ทุกเช้าเลยนะ ก็เพราะมันจริงทุกเช้า หลังอาหารเช้าภัทรพรออกไปทำงานส่วนเธอ ก็ใช้เวลาระหว่างวันดูแลลูก และเขียนบทความสำหรับนิตยสารออนไลน์เกี่ยวกับประสบการณ์ของการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่กลายเป็นแม่ในครอบครัวเต็มรูปแบบบทความของเธอ ได้รับความสนใจอย่างมาก เพราะมันสะท้อนถึงความกล้าความเจ็บปวด และพลังของการให้อภัย ในช่วงบ่ายหญิงสาวได้รับอีเมลจากสำนักพิมพ์แห่งหนึ่งเสนอขอซื้อลิขสิทธิ์บทความของเธอ เพื่อนำไปตีพิมพ์รวมเล่มเธออ่านอีเมลนั้นซ้ำหลายรอบก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองลูกที่กำลังนั่งระบายสีอยู่บนพื้นหัวใจเธอ เต้นแรงไม่ใช่เพราะความดีใจเพียงอย่างเดียว แต่เพราะมันคือการพิสูจน์กับตัวเองว่าเธอไม่ได้ถูกนิยามด้วยอดีต เย็นวันนั้นเมื่อภัทรพรกลับมาถึงบ้านเขาเห็นเธอรออยู่ที่หน้าประตู พร้อมยื่นจดหมายจากสำนักพิมพ์ให้ อะไรเหรอเขาถามอย่างสงสัย อนาคตของฉัน เธอตอบพร้อมรอยยิ้มที่เปล่งประกายจากข้างใน ภัทรพรอ่านข้อความจนจบแล้วมองหน้าเธอด้วยดวงตาเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ ผมรู้มาตลอดว่าคุณไม่ธรรมดา เธอจับมือเขาไว้แน่น คุณเป็นคนแรกที่เห็นฉันในวันที่ทุกคนมองผ่าน ทั้งสองคนกอดกันแน่นลูกน้อยวิ่งเข้ามากอดทั้งสองไว้ด้วยรอยยิ้มสดใสพวกเขาหัวเราะ พร้อมกันเสียงหัวใจเต้นของคนทั้งสามดังก้องในความเงียบของค่ำวันนั้น จากวันแรกที่เธอถูกเยาะเย้ยและตัดสินวันนี้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่ด้วยเท้าของตัวเองมีคนที่รักเธออย่างแท้จริง และมีชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณค่า และเธอรู้ว่าไม่ว่าโลกจะหมุนไปทางไหน ตราบใดที่หัวใจของพวกเขาเชื่อมถึงกันก็ไม่มีสิ่งใดพรากพวกเขาออกจากกันได้อีกเลยคืนนั้นฝนตกลงมาเบาๆกลิ่นดินเปียกโชยมาพร้อมเสียงฝนกระทบหลังคาหญิงสาวนั่งอยู่ริมหน้าต่างถือถ้วยชาอุ่นไว้ในมือข้างกายคือภัทรพรที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ และกำลังเช็ดผมให้ลูกน้อยที่หัวเราะคิกคักอยู่ในอ้อมแขนบิดา เธอมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่อิ่มเอมไม่ใช่เพียงเพราะความอบอุ่นตรงหน้า แต่เพราะเธอเคยอยู่ในช่วงเวลาที่เธอไม่คิดว่าจะมีวันที่ได้เห็นภาพนี้ ภาพครอบครัวของเธอ หลังจากที่ลูกน้อยหลับลงเธอ กับภัทรพรออกมานั่งที่ระเบียงทั้งสองคนต่างนิ่งเงียบปล่อยให้เสียงฝนกล่อมใจ ผมเคยกลัวว่าเราจะผ่านมันมาไม่ได้เขาเอ่ยเสียงแผ่ว เธอพยักหน้าเบาๆ ฉันก็เคยกลัว แต่เราก็ผ่านมาได้ และไม่ใช่แค่ผ่านมา เรายังเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลัง ภัทรพรจับมือเธอไว้แน่นนิ้วทั้ง10ของเขา และเธอประสานกันอย่างพอดี ผมรู้ว่ามีอีกหลายอย่างรอเราอยู่ข้างหน้าทั้งเรื่องลูกเรื่องงานเรื่องอนาคต แต่ถ้ามีกันและกันแบบนี้ผมไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เธอยิ้มและฉันก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ในใจของทั้งสองไม่มีอะไรต้องพูดมากกว่านั้นอีกทุกถ้อยคำทุกช่วงเวลาทุกความเงียบมันเต็มไปด้วยความเข้าใจที่ไม่ต้องแปล เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมแสงแดดอบอุ่นลูกน้อยตื่นมาพร้อมรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะที่กลายเป็นเสียงแรกของทุกเช้าในบ้านหลังนี้ ในวันนั้นเองบทความรวมเล่มของหญิงสาว ได้รับการประกาศว่าอยู่ในรายชื่อหนังสือขายดีอันดับต้นๆเธอ ได้รับคำเชิญจากรายการโทรทัศน์ให้ไปพูดถึงแรงบันดาลใจ และเรื่องราวของเธอ ภัทรพรยืนอยู่หลังเวที ขณะเธอกำลังนั่งเตรียมตัวในห้องแต่งหน้า เขามองเธอผ่านกระจกสายตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจจำวันแรกที่เราเจอกันได้ไหม เธอถามขณะช่างกำลังเติมแป้งเบาๆที่แก้ม เขาพยักหน้าคุณนั่งอยู่ริมโต๊ะประชุมทำหน้าตาไม่ไว้ใจใครเลย เธอหัวเราะเบาๆ ก็คุณจ้องฉันแบบไม่กระพริบตาใครจะไว้ใจได้ล่ะ เขายิ้มตอนนั้นผมยังไม่รู้ตัวเลยว่าคนที่ผมนั่งมอง จะกลายเป็นคนทั้งชีวิตของผม เสียงเรียกจากสตาฟดังขึ้นเป็นสัญญาณว่าเธอต้องขึ้นเวทีแล้ว เธอลุกขึ้นยืดตัวเต็มความมั่นใจก่อนจะหันไปหาภัทรพร ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรบนเวทีนี้สิ่งที่ฉันอยากให้คนฟังเข้าใจที่สุดคือ ผู้หญิงที่ถูกตัดสินจากสายตาคนอื่นไม่ได้แปลว่าเธอไม่มีค่า ภัทรพรจับมือเธอไว้แน่น ไปแสดงให้โลกเห็นเธอว่าคุณคือใครจริงๆ เธอพยักหน้าแล้วเดินขึ้นเวทีอย่างสง่างาม และนั่นคือวันที่ทั้งโลกได้รู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกหัวเราะเยาะเพราะท้องก่อนแต่งงานแต่วันนี้ เธอคือแรงบันดาลใจของใครอีกหลายล้านคนแสงไฟบนเวทีส่องกระทบใบหน้าของหญิงสาวขณะเธอก้าวขึ้นไปยังแท่นพูดเสียงปรบมือจากผู้ชมดังก้องทั่วห้องประชุมใหญ่ แต่เธอไม่หวั่นไหวหัวใจเธอมั่นคงเธอยืนตรงพูดด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งและเปี่ยมพลัง ฉันเคยถูกหัวเราะเยาะเพราะฉันท้องก่อนแต่งงาน ฉันเคยถูกมองด้วยสายตาดูถูก ถูกตราหน้าว่าไร้ค่าไม่คู่ควรกับอนาคตที่ดี แต่ฉันยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เพราะใครยอมรับฉัน ฉันยืนอยู่ตรงนี้เพราะฉันยอมรับตัวเอง และเลือกที่จะเดินต่อแม้ทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยคำพิพากษา เธอเว้นจังหวะสบตาคนดูด้วยแววตาที่มั่นคง ฉันอยากบอกผู้หญิงทุกคนที่เคยถูกทำให้รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า ว่าชีวิตไม่ได้จบลงเพราะความผิดพลาดครั้งหนึ่ง มันเพิ่งเริ่มต้นถ้าคุณกล้าที่จะยืนขึ้นอีกครั้ง และรักตัวเองให้มากพอ เสียงปรบมือกึกก้องเธอยิ้มบางๆ พร้อมน้ำตาที่เอ่อคลอดวงตาคู่นั้นหันไปมองมุมเวที ที่ซึ่งภัทรพรยืนอยู่กับลูกน้อยของพวกเขา พวกเขายิ้มให้กันรอยยิ้มที่ไม่ต้องมีคำพูดใดๆ มันคือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด เมื่อไฟเวทีค่อยๆ ดับลงเธอก้าวลงมาจากแท่นพูดสวมกอดลูกแน่น และซบไหล่สามี ไม่มีเสียงหัวเราะเยาะอีกต่อไป ไม่มีคำพิพากษาใดที่มีอำนาจเหนือหัวใจของเธออีก มีเพียงครอบครัวความรัก และชีวิตที่เธอเลือกสร้างด้วยตัวเอง เรื่องราวของเธอจบลงอย่างสง่างาม แต่การเดินทางของเธอเพิ่งเริ่มต้น และโลกก็พร้อมจะฟังเธอมากกว่าที่เคย เพราะจากผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่เคยถูกหัวเราะเยาะวันนี้เธอกลายเป็นเสียง ของผู้หญิงนับไม่ถ้วนที่เคยเงียบงัน และเธอจะไม่มีวันเงียบอีกต่อไป